ไอ้มนุษย์ มนุษย์ เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการกำพันนายพันนะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม Primal Carnage Extinction นะครับ ซึ่งเกมนี้กำลังลดราคาอยู่เลยนะฮะ ก็ผมอยากหยิบมาเล่นนะครับ ซึ่งอยากจะถามทุกท่านนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นใน multiplayer หรือเปล่านะครับ ถ้าอยากเห็นก็เม้นบอกไว้นะครับ แต่ว่า part นี้จะเริ่มจากโซโล่ก่อนนะครับ เพราะว่า ขอทำการศึกษาเกมก่อนแล้วกันนะครับ มีแบบ Survival Free Roam เอาเป็น Survival เอ้ยไม่เอาเป็น Free Roam แล้วกันครับ FR Season เอ้ย FR Season มี Valley Season Island Air Base Contingency Docks Forest Champs Forest Champs Snow เอาเป็นเดี๋ยวนะ Forgotten Outpost โห map เยอะมากครับ Marsh Snowbound The Falls Transfer Utility Base Utility Base Snow Verdant Season ว่าเริ่มจาก Season ก่อนแล้วกันครับ ดูจะเป็นด่านที่โอเคสุดนะครับ Start Game Are sure you want to start game with this setting? Yes. โอเค เราเลือกที่จะเล่นเกมมันก็ง่ายๆครับ เป็นคนปะทะไดโนเสาร์ครับ แต่ Free Roam นี่รู้สึกจะเป็นไดโนเสาร์ปะทะไดโนเสาร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่เป็นไดโนเสาร์ปะทะคนเหมือนเดิมครับศูนย์ player choose a team one player อ๋อโอเค spectate ผมอยากลองเริ่มจาก การเป็นคนก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อมีให้เลือกด้วยนี่ ผมขอเอาแบบ balance สุดแล้วกัน อันนี้ก็ดูจะ balance นะ ตัวนี้ดูไม่ค่อย balance เท่าไหร่ อันนี้ range ไม่ค่อยฮะ ผมว่าอย่างเช่น เดี๋ยวนะตัวนี้ range ระยะไกลเป็น sniper ครับ แต่ว่า damage จะไม่สูงเท่ากับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนกับ เอาตัวนี้แล้วกันผมชอบแนวนี้มากกว่านะครับ โอเค right mouse button to fire a grenade โอเค สามารถยิง grenade ได้นะครับ อ่าฮะ วิ่งได้ปกตินะครับ ภาพผมก็ว่าโอเคนะครับสำหรับเกมราคาแค่ 79 บาทนะครับ จริงๆมันราคาสูงมากครับ แต่ว่า มันลดราคานะฮะ โอเค นี่เป็นแบบ free roam ฮะ ดูเหมือนว่ามี post name total มันจะไม่มี อันนี้เป็นแบบโซโล่นี่โซโล่นี่คือเรามา free roam เฉยๆใช่ไหมไม่ได้มีแบบไดโนเสาร์ให้เรา kill หรืออะไรใช่ปะ น่าจะเป็นแบบนั้นครับ ก็เหมือนมาศึกษาเกม เฉยๆมั้งนะเดี๋ยวขอศึกษาตัวเกมแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตัวเกมจริงๆกันนะฮะ และนี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับในโหมดไดโนเสาร์นะผมขอ อนุญาตโชว์ไดโนเสาร์ในโหมด free roam ก่อนละกันนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะฮะอันนี้คือไดโนเสาร์คร่าวๆนะครับ ก็คือมามีให้เลือกตัวให้เลือกคลาสนะครับไดโนเสาร์ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่มีคลาสให้เลือกไม่มากนะครับ แต่ว่ามันจะมีให้ ซื้อ add-on เพิ่มนะครับ ถ้าอยากให้ผมซื้อตัวอะไรก็บอกได้นะครับ มันก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็น ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มันชื่ออะไรวะ จริงๆผมก็เรียกมันแต่เทอร์โซร์นะครับ แต่ว่าก็ลืมไปแล้วว่าพันธุ์นี้มันชื่ออะไรนะ มันมีหลายพันธุ์มากๆเลยนะครับ โอเคไหนลองมาดูตัวต่อไปดิว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ดูซิว่าเราอยู่กับใคร T-Rex นะครับ พระเอกของเกมนี้นะฮะ ผมชอบโมเดลมากๆเลยนะครับ จริงๆสำหรับราคาเกมตอนนี้ผมว่ามันถูกไปด้วยซ้ำนะครับ จริงๆเกมราคาปกติมันก็ราคาโอเคอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าพอมันลดทีนี่ลดซะถูกเลยครับ ลดซะเกมนี่แบบน่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อมาเล่นนะ จริงๆ ก็มีการกัดมีการอะไรแต่รู้สึกว่า speed จะช้ามากๆครับ ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะถ้าวิ่งตามมนุษย์ทันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ฟาดหางฮะ ฟาดหางแล้วก็กัด ครับ มีให้กดตัวอื่นอีกไหมอะนอกจากนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับไดโนเสาร์มีไม่เยอะเหมือนกับคนนะครับ แน่นอนครับ เพราะไดโนเสาร์มันจะไปทำอะไรได้มากครับ นอกจากกัดกัดตวัดตบอะไรพวกนี้นะฮะ ก็มีอีกหลายคลาสให้เลือกนะครับ แต่ว่า ผมก็ เสียงเพลงเปลี่ยนเหรอ อ๋อ ผมก็ยังไม่ได้โชว์คลาสอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นะฮะ spoil เกมเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บไว้ให้เดาๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมแรกของเราเลยแล้วกันนะฮะ งองอให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ให้ดูแบบเรียกน้ำย่อยก่อน มีทั้งคาโนนะครับ คาโน คาโนนี่น่าจะรู้จักกันเยอะอยู่นะครับ มีอะไรวะเนี่ย cosmetic ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย ไซเดี๋ยวนะไคร ไครโอปะไครโอโลโฟซอรัสนะครับ มีตัวอะไรอีกเนี่ย ดิโลโฟซอรัสในดิโลนั่นแหละ อ้อยทูพันนี่หว่า เออ ไอเทอราโนดอนนะครับบางคนไม่อ่านเทอว่ะ มันอ่านเทอราโนดอนนะฮะ โอวีแรปเตอร์โอวีแรปเตอร์ก็เป็นหนึ่งในแรปเตอร์เหมือนกันโนวาแรปเตอร์นะครับ อาร์เดี๋ยวนะ Acrocanthosaurus เท่ว่ะ กินเนื้อนะเนี่ย นี่ T-Rex ของเราแล้วก็สไปโนดูเท็กซ์ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร กูไม่เครียดนะฮะ มา multiplayer นะครับ server name host game ผมก็ต้องรอเซิร์ฟเวอร์อีกใช่ไหม แต่ดีครับ เพราะผมเลือกเล่นตอนดึกของเราครับ แปลว่าเช้าของที่นู่นนะครับ โอเค I sure wanna join this game? Of course, you fucker. มาเริ่มเกมกันเลยครับ เดี๋ยวบอกนะกูต้องเริ่มเป็นมนุษย์เนี่ย ใช่ไหม Go get to the chopper the fall นั่นไงพี่พันเริ่มเป็นมนุษย์เนี่ยเอ้ย yes โอเค เราจะเริ่มจากการ แป๊บนึงนะ0 1เอาเฮ้ยเดี๋ยวผมเลือกไดโนเสาร์ได้ไม่ใช่เหรอจำไม่ได้มันกดยังไงแต่ไม่เป็นไรครับกระทืบคนนะครับกระทืบคน Come on you fucker Come on you fucker gonna mess with me อ้าวเชี่ย อยู่ไหนแล้ววะโอ้โหยิงคนยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอกัดกัดกัด นี่ กัดกัดโดนเขามั่งไหมเนี่ย defending e defending defending นี่คือยังไงวะ e อ๋อคือกด e ค้างไว้ แล้วเราก็จะ defend ได้ฮะ โอเคคือเรากำลังช่วยกลุ่มอยู่ปะ ผมมีประโยชน์ครับ ทุกคนผมมีประโยชน์ อย่าใจเย็นๆเพื่อนโอ้ยแม่งมากันแล้วว่ะ Oh my god Jesus fucking Christ man เฮ้ยผมเป็นแค่ raptor น่ารักน่ารักเอ้ยคาโนเก็บคนให้เราเราจะไปเก็บคนให้คาโนเองเงียบกัดเงียบ อย่าทำอย่างนี้โอ้ยเจ๊หมวกคาวบอยผมก็เอ๊ะกูนึกว่า โอ้ยตายตายผมเข้าไปนี่ตายแน่ๆครับผมเป็นแค่ raptor ตัวเล็กๆเลือดแค่เท่าไหร่เองวะเนี่ยเลือดน้อยมากฮะอ๋อเลือดคงไม่เยอะเท่ากับ อะไรอะไรอะไร ว่ามันถ้ามาเข้าไปข้างในผมเข้าไปไม่ได้ครับเข้าไปได้แหละแต่เข้าไปน่าจะมองฮะแต่เราจะเป็น raptor ผู้กล้าหาญครับ Come on you fucker Come on Come on เออนั่นแหละต้องอย่างนั้น รู้สึกว่าตะกี้จะเป็น damage เพื่อนนะครับกูไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> โอเคโอเคเนี่ยเราเพื่อนไอ้มนุษย์พยายามที่จะยึดครับส่วนไดโนเสาร์ก็ยืนช่วยกันยืนแล้วก็กด E นะครับยกเว้นว่าจะโดนปาระเบิดใส่อันหน้าแบบนี้นะฮะ ผมก็จะเป็น raptor เนี่ยผมก็มีประโยชน์ให้ทีมอยู่ครับก็คือ ไดโนเสาร์ก็คอยเอิบใจเย็นๆพวกใจเย็นๆพวกออกก่อนไหมออกก่อนไหมเลือดผมเหลือน้อยมากออกก่อนไหม ออกก่อนไหม ไม่ออกครับไม่ออกครับเราจะเป็นไดโนเสาร์ผู้กล้าหาญฮะยืนไว้ครับยืนไว้พันยืนไว้นายทำได้นายทำได้นายทำไม่ได้หรอกพูดเล่นโอ้ยนายทำได้นายทำได้แน่ๆกัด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 ไว้กัดเข้าไปนั่นแหละได้ damage แล้วได้ damage แล้วอย่านั่นแหละสวยงามเหลือแค่10เอาไงดีออกไปรีเรื่องไหมเยอะรอเลยคอร์ส อ๋อก็คือต้องกินสัตว์ครับโอเคเดี๋ยวเราไปหากินก่อน หากินก่อนหากินก่อน เออ แงมแงมแงมโอเคข้างล่างเป็นบาร์อาหารครับสามารถที่จะกด E ค้างไว้เพื่อฮิวได้ฮะ E นี่ดูจะเป็น key ของเกมนี้นะฮะ โอเคมาวิ่งเข้าไปยึดใหม่ครับไม่ใช่ยึดสิต้องไปป้องกันครับโอเคมาที่นี่เป็นที่ของข้าข้าเกิดที่นี่และจะตายที่นี่ เป็นไดโนเสาร์ที่แบบฮึกเหิมชิบหายตัวเล็กแค่นี้ Come on you fuck Come on Come on นี่พี่มีคาโนเป็นเพื่อนเป็นไงล่ะนี่เข้ามาทีหลังเขามาขโมยผลงานชาวบ้านเขา เหมือนจะช่วยสไปโนก็เป็นคนทำลายเฮลิคอปเตอร์นะครับ เย้เราชนะใช่ไหม Next round start in 6 5เราชนะไหมเนี่ย เราชนะครับ เย้ถึงแม้ว่าเราจะมาขโมยผลงานจะแบบขโมยผลงานชาวบ้านเขาก็ตามนะครับ เรามาทีหลังแต่แม่งทำตัวเหมือนมาก่อนเลย เอาอะไรดีวะ ผมก็อยากเป็นแบบ damage accuracy แต่เลือดเท่ากันหมดนะ Portable medical kit can heal your team. Unleash heal gunfire on everything in your path. Strike with a handy time to grenade เป็นสาย heal หรือสายนี่ ลมกดในกระเพาะเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเป็นสายกระทืบชาวบ้านเขาดีกว่า Come on you fuck Come on you fuck คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอฮะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คิดว่ากลัวเหรอฮะอะไรอะไรตะกี้ยิงปืนระเบิดนะครับ ผมชอบลืมว่ากดตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้มันซูมไม่ได้อะ ลืมว่ากดคลิกขวาแม่งเป็นไอ้นี้ Come on you fuck ไหนไหนตัวอะไรตัวอะไร จะแหยมเหรอจะแหยมเหรอเยี่ยมผมว่าผมเป็นคนแม่งยิงโดนเอิบเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดนเออ Come on come on ไอตัวบินได้ Come on ไอตัวบินได้อย่าอย่ากูพูดเล่น Come on come on guys come on โคตรฮึกเหิมเกมนี้แม่งสู้กันเป็นทีมครับ Come on อ้าวต้อง reload ก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นอย่าใจร้อน ถ้าผมโดนหอบไปนะ ผมเครียดอะแบบอยู่ๆกูได้บินเงี้ย จะออกไปแตะขอบฟ้า oh my god โอ้ยช่วยด้วยเพื่อน ใครมีฮิวมั้งใครมีฮิวใครมีฮิวโอ้ไม่มีใครฮิวให้กูเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ you fuck come on you fuck come on come on you piece of shit ปาระเบิดไงวะ ปาระเบิดน่าจะเป็น F ครับ F โอเค F ปาระเบิดฮะ ปาระเบิดไปตรงนู้นเดี๋ยวาครับชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแม่งไม่โดนตัวส้นตีนอะไรเลยครับกด G นี่ทำอะไรฮะ มึงจะเบ่งกล้ามทำไมเรา บ้าเปล่า ปะโท เฮ้ยยิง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  มันต้องโดนบ้างเหรอวะ มันซูมไม่ได้จริงๆเหรอ โอเคอันนี้ปืนพกครับ ปืนพก มันโอเค โอเคยึดก่อนยึดโอ้ Oh my god Jesus Christ bro Jeez you crazy motherfucker Objective capture โอเค respawn ใหม่ก็ได้ ตัวผมน่าจะอันนี้ไม่ได้ น่าจะซูมไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเพื่อนไปด้วยกันเฮ้ย เรารวมกันเราอยู่แยกหมู่เรา ก็อยู่เหมือนกันแหละ แต่อยู่ได้ไม่นานเท่าไง get ปะ เพื่อนเราเหมือนจะยึดได้แล้วครับ จุดหนึ่งโอเค ยึดต่อไปพวกนายทำดีแล้วนายทำดีแล้ว โอเค ผมต้อง heal stamina นิดนึงครับ กูจะกระแดะพูดทำไม stamina come on you fuck โอ้ยเฮียกูขอโทษ กูขอโทษพวก เอาเฮ้ย กดปาระเบิดเฉยเลย มาดิ Carno เหรอ Carno เหรอ Carno กูขอโทษ อุ้ยอุ้ย Carno ไปไหนแล้ววะ อุ้ยเฮียแล้วไง ออกแล้วออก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 ก่อนออกก่อน โอ้ยมาดิ เอาดิ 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 you fuck เนี่ยทีงี้ไม่กล้า ทีงี้ไม่กล้า คิวกูกลัวเอ้ยกูกลัวก็ได้ กูกลัวก็ได้ Woohoo Woohoo Come on, you fuck. Come on, come on. Gonna mess with me? You fuck. อะไรอะไรเล่นอะไร เจอระเบิดพี่พันธุ์ เออ ฮะอะไรตัวอะไร ยิงก็ไม่โดนควายเอ้ยเออเออ you fuck you fuck เป็นไงล่ะโอ๊บใจเย็น raptor ใจเย็นเย็น raptor ขอเอ้ยเอ้ยอะไรทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรทำอะไรคิดว่ากลัวเหรอกลัวก็ได้ขอโทษ <laughs> โอเค อยากลองใช้ปืนไฟดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพานี้ใช้ปืนนี้ไปก่อน ทำไมกูเกิดไกลเพื่อนยังล่ะตอนนี้มีอะไรให้ยึดให้เก็บไหมไม่มีมั้ง อันนี้อะไรเอ่ย มันคืออะไรวะ ไม่มั่นใจครับ ผมโอ๊ตมาดิ เอาดิ จะงัดเหรอ จะงัดเหรอ เออ เป็นไงล่ะระดับผมแล้ว ผมเก็บไปกี่ตัวเนี่ย kill 2นี่ <laughs> กูแม่งไม่มี assist เหรอ มีไหม score ping 276แต่ไม่มี assist ว่ะ ไม่เข้าใจ โอ้ย Carno เหรอ Carno เหรอ Carno เหรอ Carno กูขอโทษ Carno Carno เอ้ย ก่อนตายต้องไว้ลายระเบิดตัวเองแม่งเลย เฮ้ย เออ เป็นไงล่ะ สายระเบิด สายระเบิด kill 4ครับฆ่า Carno ไป2ตัวคนคนเดียวฮะ เป็นไงล่ะ GWPunch นักล่าไดโนเสาร์ครับ เป็นไงล่ะพวกมึง เออ ขอมาเอากล่องฮิวแป๊บนึง เอากล่องฮิวเอากล่องฮิว กด E ใช่ไหมเนี่ย กด E เอากล่องฮิวป่าวะ กดอะไรวะเอากล่องฮิวเนี่ย ไม่ กดอะไรวะเอากล่องฮิว มันมี กดตัวเฮียอะไรวะเนี่ย กดตัวอะไรวะเอากล่องฮิว มีไหมอ่ะ ก็กด E อยู่นี่ไง กด F ไหม F ไม่ได้ F ปาระเบิด T เหรอ ไม่ T T คุย Option Option Control Space Bar Jump Cross R Reload Left Mouse Primary Weapon Use Use ไง Use ก็ถูกแล้ว Use ป่าวะ T Chat All Chat Team N V Push to Talk G Taunt Quick Switch ก็ E ไง ก็กด E อยู่นี่ไง ไม่ work ครับ ผมไม่รู้อะเดี๋ยวรอไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็พอจะมี damage ช่วยเพื่อนอยู่ฮะ เยี่ยม You fuck. Come on, you fucking piece of shit. You think I'm scared? Think you kind of Come on, come on. นั่นแหละครับ Q5 ฮะกูวิ่งหนีแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนเก็บตรงนี้ก่อนครับ มา เอาตรงนี้ยึดยังเนี่ย น่าจะยึดแล้วครับ อะไรอะไรคาโนอะไรเล่นอะไรเพื่อนกูคาโนอะไรโอ้ใจเย็นคาโนกูขอโทษคาโนคาโนอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นแบบ อันนี้โอ้ยโอ้ยคาโนใจเย็นคาโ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 นมันติดคาโนมันติดเดี๋ยวไปตามไปเก็บคาโนตัวนั้นก่อนคาโนตัวนั้นจะตายแล้ว ยกเว้นมันจะมาเก็บผมอะนะ ลบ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  น่าจะได้อยู่สวยบวก6 68%บวก assist kill ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดทำไงอะเฮ้ยกระสุนหมดทำไงอะ เกมนี้กระสุนหมดกูทำไงวะเนี่ย E E E restock ammo สวยสวย restock ammo อ๋อที่ต้องกด E ค้างว่ามันถึงจะ heal ให้น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ สวยโอเคโอเคออกพอละ reload โอ้กูจะ restock ammo ทำไมถ้าเลือดกูเหลือแค่หนึ่งลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ <laughs> โอเคอ๋อเนี่ยมัน โคตรเหลี่ยมแม่งคิดว่าตัวเองเป็น sniper เหรอได้ได้เป็นแค่ไดโนเสาร์ที่อาจจะมาทำตัวเป็น sniper เรากำลังจะพยายามยึดอยู่ครับ เดี๋ยวต้องรีบเข้าไปช่วยเพื่อนนิดนึงฮะ คาโนอะไรคาโนอะไรคาโนทำอะไรคาโนทำอะไรสวยไม่ได้ assist เหรอวะ โอ้ยไอตัวมันอยู่ข้างบนใช่ไหม ตะกี้เห็นมันเห็นจะ kill cam อ่ะกูขึ้นไปเก็บมึงแป๊บคิดว่าตัวเองจะรอดเหรอฮะคิดว่าตัวเองเป็นใครบางอาจมาเก็บพี่พันธ์นักล่าไดโนเสาร์เชี่ยปีนหินกูยังปีนไม่ได้เลยกูจะไปเก็บชาวบ้านเขา โอ้ยเออมานี่ ขอ kill เหอะขอ kill เหอะขอ kill เหอะคาโนคาโนขอ kill เหอะอะไร raptor raptor อะไร raptor อะไรอุ้ย raptor กูขอโทษ raptor โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ มาดิมาดิ โอ้ยคาโนเหรอคาโนเออโอ้โห raptor มันเล่นเก่งจังวะ ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไรพอได้อยู่ผมว่าพอได้อยู่ผม5 kill ตาย4 666คะแนนได้อยู่ อย่างน้อยถ้าเกิดว่า kill เรายังไม่มากกว่าไอ kill เรายังไม่น้อยกว่า death นี่ถือว่าเรายังมีประโยชน์ต่อทีมอยู่ครับ เวลาเล่นเกมพวก FPS อะไรเงี้ยที่แบบเล่นเป็นทีมเงี้ยถ้าเกิดว่า kill เรายังมากกว่า death อยู่นี่ก็ถือว่าเรายังทำประโยชน์ให้ทีมอยู่ครับตราบใดก็ตามที่ kill เราน้อยกว่า death แล้วเนี่ย ถูกไหมเออใช่พูดถูกแล้ว ก็คือประโยชน์เราหายไปแล้วครับเรากำลังสร้างประโยชน์ให้กับฝั่งตรงข้ามอยู่ครับบวก100 kill ครับตะกี้ผมได้ kill แล้วเสือกไปเหยียบไอ้นี่อีกนะ มันนับ friendly fire ไหมวะโอ้โหทีเดียวตายเลยวะ ไม่แฟร์ว่ะ โอเค kill 6ตาย5ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่โอ้ kill 20ตาย8ชอนทิโมเล่นเก่งอยู่เดี๋ยวจะพยายามเก็บไอ้พวกตัวใหญ่ดูวะเพื่อจะแบบได้คะแนนสูง คาโนเหรอ โอ้ยไม่โดนว่ะ ปาระเบิดแม่งไง มันโดนพิษตลอดเลย เสียงอะไรวะ น่าจะนั่นไงนั่นไง คิดว่าจะเป็นใครคิดว่าจะเป็นใคร อะ อะ โอ้ยกระสุนหมดว่ะโอ้ยตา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 ยใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น reload แป๊บ ออกจากตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ โอเคอยากไปเก็บกล่องเลือดมาก ไม่มีว่ะ ระวัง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 หลังระวังหลัง กูจะบอกใครได้ไหมเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บเก็บทีเล็กก่อน ไม่น่าเก็บยากนะเพราะมันเป็นเป้านิ่งมาก ถ้ามันไปยืนอยู่บนนั้นว่า AFK เหรอหรือไง damage สูงมากครับตอนนี้ แต่ไม่ตายให้เลยว่ะโอ้อะไรเนี่ยแม่งคิดว่าตัวเองเป็น sniper ตลอดเลยมันมาจากตรงไหนวะอ๋อเนี่ยบนสุดเดี๋ยวต้องไปเล็งละต้องเก็บตัวนี้ละเพราะตัวนี้มีปัญหากับทีมผมมากมา เดี๋ยวไปเก็บไอ้ตัวเขียวๆก่อนแป๊บนึงคิวผมคิว6ตาย6ชิบหายละปึ๊บ ตามเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน แย่แล้วไงคิว6ตาย7อ๋อพัน ping 244 ping เยอะสุดในทีมเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟฝรั่งนี่แหละก็เลยแบบไม่ได้พึ่งเซิร์ฟในไทยเพราะคนไทยเล่นเกมนี้น้อยฮะ กูจะโทษ ping ได้ไหมเนี่ยไม่โทษตัวเองเนี่ยแหละ โอเค ไอตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่บนนั้นเว้ย ทำไมต้องกูด้วยวะ มีตั้งหลายคนปะโท ใจเย็นใจเย็นโอ้ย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  แลบแลบ เลือดผมเหลือไม่เยอะละต้องระวังตัวนิดนึงครับ มันมี friendly fire ด้วยนี่หว่าเกมนี้ ใจเย็นโอ้ คิว6ตาย8ต้องพยายาม up มาเกมละ ผมแม่งสู้พวกแม่งไม่ได้เลยต้องอยู่กับเพื่อนละเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วแบบมองตลอด ต้องคอยแบบ stick with friends จะได้คอยเก็บ damage เสริมด้วย ใจเย็นใจเย็น สวย50 assist อ๋อโอเคอย่างน้อยมันก็ยังมี assist ครับ ถึงแม้ว่า kill เราจะต่ำกว่า ได้ไหมไม่โดน ลบลบลบอุตส่าห์หลบแล้วนะ บวก25 assist สวย งานนี้กูเล่น assist เอาแล้วกันเพราะว่าเล่น kill น่าจะยากนิดนึงครับบวก100 kill โอเคมา โอ้ยคาโน่เหรอ อยากไปเก็บคาโนอยู่แต่เลือดเราน้อยมาก อยากหาโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นถ้าผมไม่หลบตะกี้ตายละ จริงไม่ได้ตั้งใจหลบหรอกมันเผลอหลบเองมากกว่า จะบอกว่า โอ้โห my god Jesus fucking Christ bro นะอ่ะนะอ่ะ fuck you you piece of shit ได้เลย Rex พี่จะตามล่าแก สุดขอบฟ้า มา come on มา Rex ใช่ไหมตะกี้มา มึงเล่นกู ได้เลยได้เลยเดี๋ยวภารกิจเราคือเก็บพี่ Rex คิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าจะพ้นเหรอ โอ้ยคาโนอยู่ด้วยวะเอาไงดีวะ โอ้ยมันกำลังกินอยู่ตรงนี้แม่งไม่ work ตรงนี้แม่งถิ่นมัน เดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้แบบผมต้องคอยเก็บ stamina ไว้ด้วยนิดนึง Raptor นี่มี skill การกระโดดกระโดดกัดด้วยครับ ดูเหมือนจะโหดพอตัวเลย มาละ โอ้ ข้างหลังว่าตกใจว่า โอ้โหสองยักษ์ใหญ่แม่งไล่กระทืบคน ตอนนี้คะแนน โอ้โห สูสีมากครับ Get to the chopper release gate hydraulics เรายึดไม่ได้เลย เรายึดได้ประมาณช่วงครึ่งเกมแรกครับ แต่ช่วงครึ่งเกมนี้เรายังยึดไม่ได้เลยฮะ ต้องพยายามกันนิดนึงฮะ เฮ้ยลบลบโอ้ยแม่งคาดผมไปนิดเดียวเอง เอาดิ เอาดิ โอ้โอ้ใจเย็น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 โอ้โหไว้ลายนิดนึงไว้ลายระเบิดว่ะ โอ้ยเสียเสียแต่ไม่เสียเท่าบางคนนะครับ ยังพอได้อยู่ฮะ ไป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 ต้องเล่นดีกว่านี้นิดนึง แต่แม่งไดโนเสาร์เว้ย ปืนมันจะไปสู้ไดโนเสาร์ได้ไงวะ ต้องเล่นให้ดีกว่านี้ครับ โอ้โหต้องคอยระวังพิษด้วยนะเนี่ย ต้อง up my game ด้วย ระวังพวกแบบไดโนเสาร์ตัวใหญ่แบบนี้ โอ้ยตะกี้ทำไมไม่โดนวะปาระเบิดอันหน้าแม่งได้ไหมเนี่ยโอ้มันกำลังติดอันนี้อยู่เว้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อนหนีก่อน ผมสู้แม่งไม่ได้โอ้ยระวังคาโนคาโนมาหลังคาโนมาหลัง คาโนแม่งชอบออกหลังเนอะคิดว่าตัวเองเป็นกระทิงเลยตามเพื่อนแป๊บผมอยู่คนเดียวน่าจะตาย เดี๋ยวช่วยเพื่อนจาก raptor ตัวนี้ก่อน สวย 40 kill assist มานี่ โอเค ระวังOviraptor Oviraptor เหรอ Oviraptor โอเค ผมว่าตัวเองยังไม่ต้องใช้อันนี้หรอก อาจต้องใช้ heal นิดนึง ไม่ เดี๋ยวเข้าไป regroup ก่อน อยู่คนเดียวน่าจะไม่รอดครับ โอ้ เสีย คะแนนห่างกันนิดเดียวเองครับ Get to the chopper เออ Dead Zone Warlord Get to the Chopper โอเค สรุปคะแนน Downpour โอเค อันนี้เริ่มเกมใหม่ แต่ว่าเกมตะกี้นี่ เรารอบแรกชนะ รอบสองแพ้ คะแนนรวมเรา เท่าไหร่วะ ไม่มั่นใจ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าใน part นี้รวมๆแล้วเราก็เหมือนจะบอกว่าเกมแรกชนะ เกมหลังแพ้ก็ได้มั้ง ใช่ปะโอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปฝึกเล่นเกมนี้เพิ่มนิดนึงจากตานี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ ก็ part หน้าคงอาจจะได้เล่นเป็นไดโนเสาร์ด้วยแหละฮะไปครับเจอกัน and peace out.